อุ้ยผู้สาวผู้สาว
เร็วๆหน่อยนายจะรีบนะมวย ลงมาโยนให้หน่อย คันเล็กอ่ะ
ย่างไปทางไหนโฟน
อาบอล ระบาย แต่ เติมไม่เรื่องแล้ว
มาดูสาวฝนขับ
คุณมีเรื่องทีไรล้มทุกทีเลย พี่เบ๊กถอยไป บอกเลยเด้อ หักซ้ายหมดเลยหักซ้ายหมดเลย หักซ้ายหมด ทีมหมด
โอ้แจ๋วเลยอ่ะ
เอาไปอีก ถอยไปก่อน ถอยไปพอถอยไปก่อน เดี๋ยวเบรก เอาถอยอีกทีเบรกถอยอีก
จ้างพิเศษไปขับ
อีก
ไม่มีที่ยืนเลย
อ๋อ
ฝีมืออยู่ฝีมืออยู่ฝีมืออยู่
ถ้ามีบันไดนี่ไม่ทันเสีย
ตอนนี้ก็เหลืออยู่
แค่ไม่เร็วเหมือนโกเบหรอกเ
สี่คัน
เป็นดินเก่ง
อันนี้เคยขับอยู่ครับ รถ
เฮ้ยฝาท้ายได้เปิดไหม
รถตะนวม สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
ยกอีกยกน้ำ พอ
โอ้ตักได้เต็มอุ้มดีครับ
เสียเบนครับซัก
2 3
สิริโชคครับ
อะไร โอ้
ใจหมดครับ
งอ
โอ้ยิ้มด้วยขับด้วย
เสาโดน
หันมายิ้มมานี่หน่อย
1 เมตร
ครับ
เบาได้เบา
เอ๊ะ
ได้ใจเสียวุฒิครับ เอาทีเชอร์ เป็นคนที่ชอบมากครับ
ฝน
โอ้ยก็ว่าไป
ทำเป็นสวิงเตลิดมาฝั่งนี้บ้าง สวิงเกินมานี้บ้าง
ฮะ
น้องเขาน่ารัก
น่ารัก
เสียวิทย์ ว่าแต่จะเอาตัวแม่ไปลงอยู่บ้าน ทีมงานรถพ่วงทั้งหมดนี้ก็เป็นทีมงาน เสียบอสนะครับ มาจากไหนบ้าง
เก่งนะ
มาจากไหนบ้างครับคันนี้มาจาก ทีมงานมหาเฮงนะครับที่ได้ไปช่วยรถ
สวิงเตลิดมาหาตากล้องได้นะ
คนละทีมงานอ๋อไม่เป็นไร
เสียเกมมาแล้ว
ดูมือดูมือแหม control ตัวนี้ขับง่ายครับ นิ่ม เอ๊ะอย่าหาเรื่องอีกแล้วช่างเหี่ยว โอ้ โห เละเทะหมดเลย ดูต่อดูต่อ
พอแต่สาวต่างแค่นั้นแหละ
เออ
เรียกเมียมารุมเลย เรียบร้อยคะแนนเนี่ย
โอ้
เอายก
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
สาวฝน
สาวฝนที่เราไปก่อนนะ
ใช่
เอา โยกขบวนก่อนโยกโยกโยก control โยก control อีก
อืม
แรงแรงแรงกระชากแรงเลย
โอ้
ไม่
ของพี่ลองทำเลนวายดิ
ถอยถอยเดี๋ยวถอยถอยถอย
ฮะ
ลองทำเลนวายดิ
เลนวายอะไร
เอาเลนวายที่มันกว้างๆเลนกว้าง
อีก อีก อีก
อันนี้ก็เลนวายเหมือนกันเท่ากัน มุมภาพเท่ากัน
อีก
เอากันเหรอ
หมดยางบอล
เอา
บอลหมดยาง
ทำไมมันดับอ่ะ
เออมันดับเอง
โอ้ กล้องชัดดี
วางวาง
มันเหมือนจริงเกินเนาะ หน้าคนนี่แบบอย่างกับผีอะดูตอนนี้
ไม่โทรตักเร็วๆหน่อย
<laughs>
แน่
เอ้ย
แน่ตีแน่แน่
เออ เออ
อ
ถ้าทำโดนเราเนี่ยเอาเราไปเลี้ยงเลยนะ
ี
เออใช่ไหม
เราเอาเราไปเลี้ยงจนแก่จนเฒ่าเลยนะ
เมาดีนะ
เอา
อยากจบไมโครเอ๊ะไม่ใช่
คนไหนคนไหนอีก
พ่อแก่
จอดมึงเขียนไปเต้นนี่คือนั่นนะจอด ไปเต้นเดาคือนั่นเลยไอ้ผู้สาวมึง
เออนี่ไปยืนตรงนั้นไหมไปยืนไหน
เออไปยืนตรงนั้นไปยืนเต้นเดาเดาอยู่ตรงนั้น
เดาใส่ผู้สาวด้วย
เดาเดามาเนี่ยเดาเออ
วันนี้ทีมงานมาสองคันเลยนะครับ
ไอ้ ผู้สาวมันว่าเออเดา
มางานนี้
เออ
เดามาเนี่ยเดามาเนี่ย
สุดยอดครับคันนี้
เออนั่นละเดามาเนี่ยเดาเดาพร้อมเดาพร้อม
เออ
เดาพร้อม มาแล้ว
อยากแปลงหน้าเป็นริปเตอร์เลย จัดเลยไหมเนี่ย
เดาใส่ผู้สาวใช่ไหม
เดาก่อนเดาก่อน ผู้สาวมากหลายวะ
ไปยืนเกาะเลยเฮ้ย
ฮะ
ไม่ไปยืนเกาะตรงนั้นเลยไป
ยืนต่อเดี๋ยว
ขวาไปก่อนขวาก่อน
ก็ขับก็ได้แล้วเนาะ
ขวาลูกก่อนขวาลูกก่อน ขวาไปขวาไป
ไอ้อัน โอ้ยหมอนี่จะกัดเอาลูกเด้อโอ้ยสิเบิ่งแนวอะไรยก
ซ้ายมาซ้ายลูกนี้
ดีมากเลยลูก
ซ้ายอีกซ้ายลูกอีก ซ้ายไป ตามก่อนตามตามคืนกลางก่อน ตรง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  ซ้ายลูกเลยบิดเลยตรงเลยตรงตรงคือตรงตาม
เสียงนิ่มดีเนาะ
control ขับง่าย control มันนิ่ม
ตาม
สาวฝนก็สวยแต่ว่าในรถไหม
คืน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  คืนอีก ดันไป
สวยไหมสาว สวยสวยเท่าเมียไหม
อีก
<laughs> เมียสวยกว่า โอ้มีแต่คนมารุมผู้สาวไหม
พอ ยกยก
น้องฝนตักตรงนี้เสร็จแล้วมาตักหัวใจพี่นะจ๊ะ
ยี่
<laughs> ไม่อายพูดเลยเนาะ
กล้าพูดเนาะ
มันไปไหนไหน โอ้ โอ้ยกูเงินผู้จัดการส่วนตัว ตีทางรอไหม เดินไปเลยเอาดินนอนๆ
โอ้จะบิดแล้วจะบิดตัวเหรอ
ผมว่าย่างดีเลยย่างเลยขับ control นี้ไม่ถนัดถ้าอีก control หนึ่งถนัดแน่นอน เนี่ยคนน่าจะขับ control ในโคบสูนะผมว่าเดินไปไหม เ
เออ
ลือกเอาเลยนะจ๊ะ ชอบคนไหนตักเอาเลยจ้ะ
<laughs>
บ่ชอบเราจะฟังนะ ผมพยายามดูมือน้องฝนนะว่าน้องฝนกำ control แบบไหน
เฮ้ย
เอาใช่ดิ
กำเหมือนกำอะไรนะ
ไม่กำ control แบบไหนว่ากำถนัดทรงไหนนะกำ
อ๋อ
control เขารอกำ control แบบไหน กำแบบนี้ไหมหรือว่าแบบนี้
แบบนี้ เขาเป็นแบบนี้เด้เขาให้แบบนี้
เออ
โชคดีครับ
เชื่อไหมผมถ่ายแบบนี้เนี่ยถ่ายน้องมุกอะติดเหลืองไหม
น้ำผ่านอ่ะ
เอา
จริง
สาวนุ่นไปขับคันเล็กเร็วไมโครน่ะ
สัมภาษณ์แบบนี้แหละ
คนละคันเร็ว
สงสัยน้องฝนไม่ถนัด control นี้ว่ะ น่าจะเป็น control คอมสุ
อ่ะให้เสียท็อปสอนน้องหน่อยนะมันหลังอ่ะ
ต้องมาลองกับเสียท็อป
control ผมนี่ว่างเลยตอนนี้
สอนน้องหน่อยนะ
ใช่แต่ไม่แข็งนะ control ผมมันนิ่มๆนี่ control นิ่ม
control นิ่มเหรอ
เออ control นี่ตะชี้มันนิ่มเลย
อ๋อ
เพื่อนแล้วที่นิ่ม เสียยังก็เสียยังก็
เอาไปบอแดง
เสียยังก็ ฮะเสียยังก็ลูกเจ้า
Control นี่ control cat
โอ้เสียแทน
เดียวกัน
ต้นสวิง
อันนี้มันมันซ้ายขวาของผมมันหักแล้ว
ซ้ายขวาตัว
หน้าหลังของเจ้าหน้าหลัง
ก็ดึงหน้าหลัง สาวฝนนี่ถนัดทาง
อี
control ไหนเนี่ย
ก
สาวฝนถนัด control ไหน
รุ่นนี้แหละ
เจ๊
หักซ้ายหมดเลย ผมจะ
ให้เหยียบหลังลงเลย
มือแมคโครก่อนมือแมคโครก่อน
เอาเดี๋ยวสาวฝนลงแล้วครับ
ออกอีก ไปอีก
ฮึบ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 พูดแรงแต่ว่าสิบล้อไหม้
โอ เสียดมจะให้ลูกชายขึ้นไปขับ
เสียแดน
โอ้ปาด เออจะให้เขาขี่หลังลงไหม
แย่งซีนผมเลยผมว่าจะไปก่อนไหม <laughs> พี่มิมเนี่ยตัวร้ายเลยนะ
นู่นลิงขึ้นต้นไม้
แกมีซิปกระเป๋าเห็นไหมนะ
โอ้สาวลงมาแล้วครับอุ้ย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  ไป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 
เจม
โอ้โอ้ โอ้ย
เจมอยู่ไหนนี่น้องสามมาด้วย
โมแมนนอนนอนนอนให้เขาเหยียบไป
นอนนอนเลย ทำไมก่อนทำไมก่อน
ปูพื้นให้น้อง
นี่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  โอ้
โอ้พี่มิม
โอ้
ลงทุนสุดๆเลยตามิมนี่
เราต้องมาไกลครับเราต้องดูแลเขาหน่อย
เออต้องดูแลว่ะเป็น
โอ้ โอ้ย ถอดเสื้อให้ด้วย
เขาบอกว่า
ถอดเสื้อให้ด้วย
ไม่เขาบอกว่าสับเปลือยังไม่ว่างช่วงนี้ สายว่าพี่ภูเขา
เอารถเก๋งมาใครขับมานี่เรื่องจริง แล้วมีคนขับกลับไปยัง
เอาพวกนั้นหยอกกันแล้วนะโอ้ยพี่ปวนอีกแล้ว
ตะปวน
เอาอีกแล้วอันตรายแล้วพี่ปวนขับรถ
ไปดูลิงไปดูลิงกับไมโคร
น้ำฝนมีแฟนแล้วนะครับ
คนไหนคะ
ไง
พูดเต็มปากเลยเนาะ พูดเต็มปากสิ
เจ้าย่า สับปะรดติดงานอยู่
โอ้โห
ยืนตาเหลียกก็เดินกันไปหมด
โอ้โห โอ้ อัน ไอ้อันไปเองอ่ะ เอ๊ะ
พ่อรับสมัครลูกเขยอยู่
อ้าวนี่ถูกทางนี่
โอ้ รับสมัครลูกเขย โอ
เดี๋ยว
้
คุณพ่อนี่มี
หนุ่มๆจะไม่ค่อยมี
แบบ
เสียตีสัมภาษณ์อยู่
ต้องขยันไว้ก่อน
ขยันอะไรอ่ะ
กินเหล้ากินยาสูบบุหรี่ได้ไหม
เหนื่อยงานมาอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าจะกินประจำทุกวันก็ไม่เอา
ผู้เฒ่าไหนเอ่ย
ไปต่อยลูกชายไปต่อยลูกชายไป
ต่อให้ลูกชายใช่ไหม
ไปไป
ลูกชายเลย
ไป ไปต่อยลูกชาย ไปไม่เอาไป
น้องน้ำฝนชื่อ YouTube ชื่อช่องอะไร
น้ำฝนน้ำซิ่งนะคะน้ำฝนล่องวังแล้วก็น้ำซิ่ง
น้องน้ำฝนน้ำซิ่ง
น้ำฝนน้ำซิ่ง
ยอดครับนี่
เปิดช่องค่ะ
เปิดช่อง
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ทีนะครับช่วยไปติดตามน้องไปกดกระดิ่งให้น้องด้วย นี่ครับ
อะไรบูข้างหลัง
งู
โอ้ยคนดึงอะดึง้
โอ
เดี๋ยวเรียนขายบอกว่า
ตั้งแต่รู้จักกันมาพี่ไม่เคยพูดแบบนี้เลยนะครับควรจะถามอะไรนะ
เฮ้ยพี่ไม่คอไม่มีใครดูเลย
โอ้ยเดี๋ยวเสียแดนขับรถแมคโคร
เลยขวาก่อน
โอ้มาไกลมากครับจากยโส
ซ้ายขึ้นซ้ายขึ้น พอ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 
ถ้าไม่มีเรียนก็กลับบ้านมาช่วยพ่อปกติก็จะไม่ได้เข้าเมืองค่ะ
พ่อแม่มีรถแมคโครรถขุดรถของล้อใช่ไหม
มาถอยมา
เขามีธุรกิจวิ่งดิน
ตรงก่อนอย่าเพิ่งปิดซ้ายตรงก่อน
ราคาดีไหมที่ยโสธร
ก็ดีค่ะเพราะว่ามันไม่มีคู่แข่งค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับน้ำฝนมีแฟนแล้วนะครับ
ครับข้อนี้รู้แล้วครับผม
หอมแก้มหอมแก้ม
รถสองเท้าเลยเด้อ
ต้องคอยย้ำอยู่ตลอดเลยเสียครับ
เลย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 
เอ๊ะเจมไปไหนวะเจม
ซ้ายไปซ้ายไปซ้ายลูกไปซ้ายลูกไปดันไปดันไป ดันไป
เอาคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับ